สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอจากเว็บไซต์ touropia.com ได้จัดอันดับ 25 สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในประเทศไทย เรามาลองดูว่าทางเว็บไซต์นี้ได้จัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนของไทย ติดอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างค่ะ ในการวางแผนการเดินทางมาประเทศไทย คือการจำกัดขอบเขตให้แคบลงเหลือเพียงไม่กี่แห่ง เริ่มต้นด้วยสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในประเทศไทย อันได้แก่ อันดับที่ 25 น้ำตกเอราวัณ น้ำตกเอราวัณเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอุทยานแห่งชาติเอราวัณในภาคตะวันตกของประเทศไทย เพียงไม่กี่ก้าวจากกาญจนบุรี น้ำตกนี้ตั้งชื่อตามช้างเอราวัณ ซึ่งเป็นช้างเผือกสามเศียรในตำนานฮินดู น้ำตก7ชั้น กล่าวกันว่าคล้ายกับเอราวัณ ลิงแสมมีอยู่ทั่วไปรอบๆน้ำตก ในขณะที่บางครั้งสามารถเห็นกิ้งก่าน้ำได้ อุทยานเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ตลอดทั้งปี และโดยทั่วไปจะมีผู้คนพลุกพล่านมากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ อันดับที่ 24 อ่าวนาง อ่าวนางเป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวนิยมที่สุดในจังหวัดกระบี่ของภาคใต้ของประเทศไทย เดิมทีเป็นฮอตสปอตสำหรับแบ็คแพคเกอร์ แต่ตอนนี้ค่อยๆก้าวเข้าสู่ตลาดระดับหรู แม้จะไม่ได้สวยงามเท่าไร่เล แต่ก็มีที่พักราคาถูกมากมาย ร้านอาหารดีๆมากมาย การคมนาคมสะดวก และบริษัทนำเที่ยวมากมาย ทำให้ที่นี่เป็นฐานที่ดีสำหรับการสำรวจกระบี่ อันดับที่ 23 ตลาดน้ำใกล้กรุงเทพ เพื่อให้ทราบว่าการช้อปปิ้งในกรุงเทพเป็นอย่างไร ผู้คนจำนวนมากที่มาเยือนเมืองหลวง จึงเดินทางท่องเที่ยวไปยังตลาดน้ำแห่งหนึ่งนอกเมือง แบบไปเช้าเย็นกลับ แม้ว่าตลาดน้ำในปัจจุบันจะทำหน้าที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่พบปะของชุมชนมากกว่าที่จะเป็นเศรษฐกิจการเกษตรในท้องถิ่น แต่ก็ยังเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวา ซึ่งเต็มไปด้วยอาหารอันโอชะ ตลาดน้ำที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมากที่สุดก็คือ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ในขณะที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมตลาดน้ำอัมพวา อันดับที่ 22 หาดหัวหิน เดิมทีสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2463 เป็นสถานที่พักผ่อนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 หัวหินเป็นสถานที่พักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ที่ชาวกรุงเทพชื่นชอบกันมาอย่างยาวนาน วันนี้ชายหาดยาว 8 กิโลเมตร ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอีกด้วย หัวหินเป็นที่ตั้งของวังไกลกังวล นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟหลายแห่งอีกด้วย อันดับที่ 21 ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพิมาย มีซากปรักหักพังของเขมรที่น่าประทับใจที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย รูปแบบคล้ายกับนครวัดแต่เล็กกว่า วัดเหล่านี้สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 11 และ 12 ในช่วงเวลานั้น พื้นที่ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขมร แม้ว่าจะสร้างขึ้นเป็นวัดในพุทธศาสนาแบบมหายาน แต่งานแกะสลักยังมีเทพเจ้าในศาสนาฮินดูมากมาย ตามที่อธิบายไว้ในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันดับที่ 20 อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศในจังหวัดนครราชสีมา อุทยานแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด รวมทั้งช้างเอเชียและหมีดำ อุทยานแห่งนี้มีหอสังเกตการณ์ เส้นทางเดินป่า บ้านพัก กระท่อม และที่ตั้งแคมป์ มีแม้กระทั่งรอยเท้าไดโนเสาร์ ดังนั้นผู้มาเยือนจึงพบกับความประหลาดใจในทุกๆทาง อันดับที่ 19 หมู่เกาะอ่างทอง เป็นอุทยานแห่งชาติยอดนิยมในอ่าวไทย ประกอบด้วยเกาะ 42 เกาะ ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกัน อุทยานมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เกาะวัวตาหลับ ที่นั่น นักท่องเที่ยวสามารถพักในบังกะโลที่สวยงาม และชมวิวอันน่าทึ่งของเกาะรอบๆ และการก่อตัวของหินที่แปลกประหลาด การสำรวจหาดทรายสีขาวของเกาะและการดำน้ำตื้น ท่ามกลางสวนปะการังตื้น ทำให้การเดินทาง1วันจากเกาะสมุยเป็นที่นิยม อันดับที่ 18 อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ประกอบด้วยซากปรักหักพังของสุโขทัย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรที่มีชื่อเดียวกันในช่วงศตวรรษที่ 13 และ 14 แปลว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข มีซากปรักหักพังเกือบ 200 ชุด รวมทั้งวัด 26 แห่ง และพระบรมมหาราชวัง นอกจากการสำรวจวัดวาอารามที่น่าสนใจมากมาย และซากปรักหักพังอื่นๆแล้ว ผู้เยี่ยมชมสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมสุโขทัย ได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง อันดับที่ 17 เกาะนางยวน เกาะนางยวนเป็นเกาะเล็กๆใกล้กับเกาะเต่ามาก เป็นทริปท่องเที่ยวยอดนิยมจากเกาะเต่า ดังนั้นชายหาดที่สวยงามจึงมักจะแออัดในบางครั้ง แต่เป็นเกาะที่สวยงามและน้ำทะเลใส เหมาะสำหรับการดำน้ำตื้นและดำน้ำลึก หากต้องการเยี่ยมชมเกาะแห่งนี้ ผู้ที่ไม่ได้พักบนเกาะนางยวนจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 100 บาท เกาะนี้มีรีสอร์ทดำน้ำหนึ่งแห่งสำหรับนักเดินทางที่ต้องการพักบนเกาะเล็กๆแห่งนี้ อันดับที่ 16 วัดอรุณ ชื่อของวัดซึ่งเหมาะเจาะเพราะสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่อรุณา เทพเจ้าในศาสนาฮินดูที่มักเป็นตัวแทนของการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ปรางหรือยอดแหลมอันโดดเด่นของวัดอรุณตั้งอยู่ในเขตบางกอกใหญ่ ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ประดับประดาอย่างหรูหราด้วยลวดลายเปลือกหอยและเครื่องลายครามสีสันสดใส ปรางสูงมากกว่า 85 เมตร อันดับที่ 15 เชียงใหม่ไนท์บาซ่า ไนท์บาซ่าในเชียงใหม่แผ่ซ่านไปตามถนนหลายช่วงตึกในเมือง ทั้งภายในอาคารและบริเวณวัด มีงานหัตถกรรม ศิลปะ เสื้อผ้าและสินค้านำเข้าทุกรายละเอียด และศูนย์การค้าทันสมัยขนาดใหญ่ที่ตกแต่งอย่างดีจำนวนหนึ่ง ในตอนแรกเป็นตลาดของพ่อค้าชาวจีน แต่เนื่องจากตลาดมีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากมีการสร้างอาคารพาณิชย์มากขึ้น ตลาดจึงไม่ได้เป็นเจ้าของของคนกลุ่มเดียวอีกต่อไป แต่มีเจ้าของหลายคนและส่วนใหญ่เป็นคนไทย อันดับที่ 14 เกาะหลีเป๊ะ เกาะหลีเป๊ะตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน นอกจังหวัดสตูล เป็นเกาะเล็กๆใกล้ชายแดนมาเลเซีย เกาะหลีเป๊ะมีขนาดเล็กพอที่จะเดินเท้าได้ภายในเวลาประมาณ1ชั่วโมง มีชายหาดที่สวยงาม 4 แห่ง แนวปะการังดึงดูดนักดำน้ำตื้นและนักดำน้ำลึก และนักท่องเที่ยวสามารถพักในบังกะโลริมชายหาดในขนาดต่างๆ อันดับที่ 13 ตลาดนัดจตุจักร ตลาดนัดสวนจตุจักรในกรุงเทพ เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บางคนถึงกับบอกว่าเป็นตลาดนัดสุดสัปดาห์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขายตั้งแต่ของเก่า เสื้อผ้า ไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ ตลาดที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนี้ ดึงดูดผู้คนกว่า 200,000 คนในช่วงสุดสัปดาห์ และมีร้านอาหารอร่อยๆมากมาย ผู้ซื้อยังได้รับความบันเทิงจากการแสดงต่างๆ เช่น การเต้นรำและดนตรีสด อันดับที่ 12 อุทยานแห่งชาติเขาศก อุทยานแห่งชาติเขาศกเป็นถิ่นที่อยู่ของป่าดงดิบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ต้องการดื่มด่ำกับความงามตามธรรมชาติของประเทศไทย ส่วนที่เหลือของป่าฝนโบราณทอดยาวไปทั่วอุทยาน ซึ่งแยกออกเป็นแนวเทือกเขาหินปูน อันตรการตา สัตว์มากกว่า 5% ของโลกสามารถพบได้ในอุทยานแห่งชาติที่สวยงามแห่งนี้ ซึ่งมีเครือข่ายเส้นทางลูกรัง น้ำตกที่สูงตระหง่าน และทะเลสาบที่สวยงาม อันดับที่ 11 ปราสาทหินพนมรุ้ง ตั้งอยู่บนภูเขาไฟที่ดับแล้วในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย พนมรุ้งเป็นวัดฮินดูที่ได้รับการยกย่องในด้านสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านนางรอง สร้างขึ้นโดยวัฒนธรรมขอมระหว่างศตวรรษที่ 10 ถึง 13 สร้างจากหินทรายและศิลาแลง พนมรุ้งสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของเขาไกรลาศที่พำนักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะ อันดับที่ 10 หมู่เกาะซิมิลัน หมู่เกาะซิมิลันประกอบด้วยเกาะหลัก 9 เกาะ และเกาะห่างไกล 2 เกาะ หมู่เกาะซิมิลันเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางการดำน้ำที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศ ตั้งอยู่นอกชายฝั่งของจังหวัดพังงาในภาคใต้ของประเทศไทย น่านน้ำรอบเกาะมีแนวปะการังที่สวยงาม และการก่อตัวของหินใต้น้ำที่มีรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย นักดำน้ำมากประสบการณ์จะเพลิดเพลินไปกับจุดต่างๆ เช่น East of Eden และ Elephant Head Rock อันดับที่ 9 Full Moon Party ที่หาดริ้น Full Moon Party อันโด่งดัง เป็นปาร์ตี้ริมหาดตลอดทั้งคืน ที่จัดขึ้นที่หาดริ้นบนเกาะพะงัน เติบโตขึ้นจากดิสโก้ไม้ชั่วคราวสำหรับผู้คนประมาณ 20-30 คนในปี 2528 ที่นี่ดึงดูดผู้คนได้ประมาณ 20,000-30,000 คนทุกเดือน หากคุณไม่ได้อยู่เกาะพะงันในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ไม่ต้องกังวล มีปาร์ตี้อื่นๆให้จัด รวมทั้ง Half Moon Black Moon และ Shiva Moon Party อันดับที่ 8 ทางรถไฟสายมรณะไทยพม่า การเดินทางโดยรถไฟ 2 ชั่วโมงตามเส้นทางรถไฟสายมรณะไทยพม่าอันโด่งดังจากกาญจนบุรี ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควไปยังน้ำตก เป็นหนึ่งในรถไฟที่มีทัศนียภาพสวยงามและเป็นที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทย แม้ว่าทิวทัศน์จะสวยงาม แต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้มีความพิเศษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 ชาวญี่ปุ่นได้สร้างทางรถไฟเพื่อเชื่อมต่อย่างกุ้ง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของพม่าในขณะนั้นเข้ากับกรุงเทพ โดยเกณฑ์เชลยศึกและแรงงานชาวเอเชียในการก่อสร้างที่น่ากลัวและอันตรายถึงแก่ชีวิต ปัจจุบันมีการเดินรถไฟเพียงบางส่วนเท่านั้น อันดับที่ 7 อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งนี้ประกอบด้วยซากปรักหักพังของเมืองหลวงแห่งที่สองของสยาม ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อราว พ.ศ. 1350 เมื่อถึง พ.ศ. 1700 อยุธยาได้กลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยจำนวนประชากรทั้งหมด 1 ล้านคน ในปี พ.ศ.
2310 เมืองถูกทำลายโดยกองทัพพม่า ส่งผลให้อาณาจักรล่มสลาย โชคดีที่การปรับปรุงใหม่ซึ่งเริ่มขึ้นในปี 2503 ได้ฟื้นฟูเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวาให้กลับมารุ่งเรืองดังในอดีต ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสกับรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ซึ่งสามารถพบได้ท่ามกลางรูปแบบคล้ายตารางของคูเมือง ถนนและลำคลอง อันดับที่ 6 อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ตั้งอยู่ในจังหวัดตราดทางภาคตะวันออกของประเทศไทย อุทยานแห่งชาติที่สวยงามแห่งนี้ประกอบด้วยเกาะต่างๆมากกว่า 50 เกาะ เกาะช้างเป็นเกาะที่มีความโดดเด่นมากที่สุด และมีชื่อเสียงในด้านยอดเขาสูงชัน ป่าเขียวชอุ่ม และบรรยากาศที่ผ่อนคลาย หาดทรายขาวเป็นที่ที่ผู้คนจากทั่วโลกมารวมตัวกัน เพื่อมีช่วงเวลาที่ดี หมู่เกาะยังมีหาดทรายขาว จุดดำน้ำตื้นและดำน้ำระดับพรีเมียม และน้ำตกมากมาย ตั้งแต่การตกปลาไปจนถึงการรับประทานอาหาร มีทุกอย่างสำหรับทุกคนที่เกาะช้าง แม้ว่าจะเงียบกว่าเกาะภูเก็ตหรือเกาะสมุยอยู่มาก แต่ก็ควรไปตอนนี้มากกว่า อันดับที่ 5 ชาวเขาภาคเหนือ ภาคเหนือของประเทศไทยเป็นบ้านของชนกลุ่มน้อยที่น่าสนใจและมีสีสันมากมาย ที่เรียกว่าชาวเขา ชาวเขาส่วนใหญ่อพยพเข้ามาในภูมิภาคนี้ในช่วง 100 ปีที่ผ่านมา จากภายในของเอเชียและได้อนุรักษ์วิถีดั้งเดิมไว้เป็นส่วนใหญ่ เป็นไปได้ที่จะไปทัวร์เดินป่าและเยี่ยมชมหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พวกเขายินดีรับนักท่องเที่ยว เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นชาวชนบทและคนจน จึงยินดีรับโอกาสในการยกระดับเศรษฐกิจ อันดับที่ 4 ไร่เล สถานที่ปีนเขายอดนิยมแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดกระบี่บนชายฝั่งทะเลอันดามัน สามารถเข้าถึงได้โดยเรือเท่านั้น ไร่เลมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นมากมาย เส้นทางปีนเขามากกว่า 700 เส้นทาง อย่างไรก็ตามยังมีชายหาดที่สวยงามหลายแห่ง และนักท่องเที่ยวยังสามารถสำรวจถ้ำต่างๆได้อีกด้วย ที่พักบนไร่เลมีตั้งแต่บังกะโลราคาไม่แพง ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็คและนักปีนเขา ไปจนถึงรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงรายาวดี อันดับที่ 3 พระบรมมหาราชวัง พระบรมมหาราชวังอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของกรุงเทพ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อาคารที่มีกำแพงล้อมรอบ ประกอบด้วยศาลา ห้องโถง วัด และอาคารอื่นๆที่น่าสนใจ กระจายตัวด้วยสนามหญ้ากว้างใหญ่ สวนอันโออา และสนามหญ้าอันโออา ที่นี่วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม น่าจะเป็นที่น่าจดจำที่สุด อันดับที่ 2 อ่าวพังงา อ่าวพังงาตั้งอยู่ห่างจากเกาะภูเก็ตเพียง 95 กิโลเมตร เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สวยงามที่สุดในประเทศ ประกอบด้วยถ้ำที่สวยงาม ถ้ำน้ำ และเกาะหินปูน เกาะที่มีชื่อเสียงที่สุดในอ่าวนี้คือเกาะตะปู หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อเกาะเจมส์บอนด์ วิธีที่เป็นที่นิยมในการเยี่ยมชมอ่าวพังงาคือการพายเรือคายัก เนื่องจากเป็นวิธีเดียวที่จะเข้าไปในถ้ำทะเลได้ อันดับที่ 1 เกาะพีพี พีพีเป็นหมู่เกาะที่สวยงาม ตั้งอยู่ในจังหวัดกระบี่ ไม่ไกลจากภูเก็ตมากนัก เกาะพีพีดอน เป็นเกาะเดียวในกลุ่มที่มีผู้อยู่อาศัยถาวร ในขณะที่เกาะพีพีเลที่มีขนาดเล็กกว่านั้น มีชื่อเสียงในฐานะสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Beach ในปี 2000 นักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่จะได้เพลิดเพลินกับชายหาด และมีส่วนร่วมในกิจกรรมนันทนาการทางน้ำที่หลากหลาย เช่น ดำน้ำตื้น ดำน้ำลึก และพายเรือคายัก จากจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทำให้เกาะพีพีมีความน่าสนใจน้อยลงเรื่อยๆ แต่สำหรับตอนนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่สวยงามน่าเที่ยวมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของไทยจากเว็บไซต์ touropia.com ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ